กฎแห่งกรรมของพระนารายณ์ พระเพทราชาและพระเจ้าเสือ สำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านเรื่องยาวๆ ขอสรุปเรื่องให้สั้นๆ กระชับไว้ตอนต้นดังนี้ 1. พระนารายณ์ร่วมมือกับพระศรีสุธรรมราชา ชิงราชสมบัติจากพระเชษฐาของพระองค์เอง เมื่อพระศรีสุธรรมราชาขึ้นครองราชย์ได้ 2 เดือนเศษ พระองค์ก็ชิงราชสมบัติจากพระศรีสุธรรมราชามาอีกที 2. เมื่อพระนารายณ์ทรงประชวรพระเพทราชาก็จับพระอนุชาทั้งสองของพระนารายณ์และพระปีที่ได้ชื่อว่าเป็นโอรสลับประหารชีวิต แล้วพระเพทราชาก็ปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์แทน 3. เหตุการณ์ย้อนรอยเดิมเมื่อพระเพทราชาทรงประชวรหลวงสรศักดิ์ พระเจ้าเสือ ก็ทำการจับโอรสของพระเพทราชามาประหารชีวิต แล้วขึ้นครองราชย์แทน ข้างบนนั้นเป็นเรื่องย่อแบบสุดๆ แต่ถ้าจะย่อให้มีรายละเอียดเพิ่มเติมอีกหน่อยก็จะได้ประมาณนี้ สมเด็จพระนารายณ์มีส่วนสำคัญในการขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระศรีสุธรรมราชา โดยพระองค์ได้ร่วมมือกับสมเด็จพระศรีสุธรรมราชาในการชิงราชสมบัติจากสมเด็จเจ้าฟ้าไชย ซึ่งเป็นพระเชษฐาของพระองค์ โดยหลังจากที่พระองค์ช่วยสมเด็จพระศรีสุธรรมราชาขึ้นครองราชสมบัติได้แล้วนั้น สมเด็จพระศรีสุธรรมราชาทรงแต่งตั้งให้พระองค์ดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราช และหลังจากสมเด็จพระศรีสุธรรมราชาขึ้นครองราชสมบัติได้ 2 เดือนเศษ พระองค์ทรงชิงราชสมบัติจากสมเด็จพระศรีสุธรรมราชา เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชประทับ ณ พระที่นั่งสุทธาสวรรค์ทรงพระประชวรใกล้สวรรคต ทรงเห็นว่าพระเพทราชาเป็นผู้ใหญ่จึงมอบหมายให้ว่าราชการแทน ระหว่างนั้นพระเพทราชาลวงพระอนุชาทั้งสองพระองค์ของสมเด็จพระนารายณ์ คือเจ้าฟ้าน้อยและเจ้าฟ้าอภัยทศและพระปี พระเพทราชาและหลวงสรศักดิ์ออกอุบายให้พระปีและพระอนุชาทั้งสองพระองค์โดยสัญญาว่าจะสนับสนุนให้ขึ้นครองราชย์หลังพระนารายณ์สวรรคต พระเพทราชาและหลวงสรศักดิ์เข้ายึดวังในวันที่ 18 พฤษภาคม พระปีถูกจับและถูกประหารชีวิตเป็นคนแรก ออกพระฤทธิกำแหงหรือออกญาวิชาเยนทร์ถูกจับกุมและทรมานอยู่ระยะหนึ่งแล้วจึงถูกประหารชีวิตวันที่ 5 มิถุนายน จากนั้นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสิ้นพระชนม์วันที่ 11 กรกฎาคม ต่อมาพระอนุชาทั้งสองพระองค์ถูกหลอกให้ออกจากอยุธยามาละโว้และถูกจับประหารชีวิตเพื่อกำจัดเชื้อพระวงศ์ แล้วพระเพทราชาขึ้นครองราชสมบัติ ปี 2246 ขณะที่พระเพทราชาทรงประชวรหนัก หลวงสรศักดิ์หรือนายมะเดื่อหรือพระเจ้าเสือก็ได้ทำการยึดอำนาจ จับเจ้าฟ้าขวัญ ราชโอรสของพระเพทราชาอันเป็นองค์รัชทายาทประหารชีวิต ขณะมีพระชนมายุได้ 13 พรรษา เมื่อพระเพทราชาเสด็จสวรรคต หลวงสรศักดิ์ก็ได้ปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์ทรงพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าเสือ หรือพระพุทธเจ้าเสือ พระเจ้าเสือทรงมีความสำคัญสำหรับผลักดันให้พระเพทราชายึดอำนาจ ตั้งตนเป็นกษัตริย์และสถาปนาราชวงศ์ใหม่ คือ ราชวงศ์บ้านพลูหลวง พระองค์กำจัดผู้มีสิทธิสืบราชสมบัติสามราย คือพระอนุชาสององค์ของพระเจ้าแผ่นดินสมัยนั้น คือพระเจ้าอภัยทศและเจ้าฟ้าน้อย รวมทั้งโอรสบุญธรรมคือพระปี จากเรื่องราวเสี้ยวหนึ่งในประวัติศาสตร์นี้ จะจริงแท้แค่ไหนเราก็ไม่อาจรู้ได้ สิ่งที่พระเพทราชากระทำกับพระนารายณ์ พระเพทราชาก็ทรงโดนกระทำแบบเดียวกัน ต่างกันที่ว่าพระนารายณ์ถูกกระทำจากพระสหายที่ไว้ใจ แต่พระเพทราชาหนักกว่าเพราะถูกกระทำจากบุตรบุญธรรมที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิด